คู่รักพอร์ชอาร์ม สมรสเท่าเทียม
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ วันที่ 23 มกราคม 2568 ถือเป็นวันสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เพราะเป็นวันแรกที่ชาว LGBTQ+ สามารถจดทะเบียนสมรสได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยคู่รักคนดัง ดีกรีนักแสดงอย่างพอร์ชอภิวัฒน์ได้จูงมือคู่ชีวิตอาร์มสัพพัญญูซึ่งทั้งคู่เป็นคู่รัก LGBTQ+ กระบอกเสียงเพื่อกลุ่มหลากหลายทางเพศ ต่อสู้เรื่องสมรสเท่าเทียมมาอย่างยาวนาน ซึ่งวันนี้ทั้งคู่ได้เดินทางมาจดทะเบียนสมรสที่เขตพระนคร โดยได้รับเกียรติจากนายโกศลผู้อำนวยการเขตพระนคร เจ้าหน้าที่รับจดทะเบียนสมรส ร่วมด้วยพยานในใบบันทึกสมรสได้แก่มารดาของทั้งสองฝ่าย บรรยากาศโรแมนติกอบอุ่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทั้งคู่เลือกสวมชุดสูทจากแบรนด์โพเอม เป็นหนึ่งใน7ชุดที่เคยใส่ในวันแต่งงานที่ผ่านมา ในช่วงพิธีการสวมแหวนซึ่งเป็นการแต่งงานในเชิงความหมาย วันนี้ทั้งคู่จึงเลือกหยิบชุดนี้มาใส่อีกครั้งในการจดทะเบียนสมรส ซึ่งถือเป็นการผูกพันกันในเชิงกฎหมายลึกซึ้งกินใจสุดๆ ทาง PRvariety ขอแสดงความยินดีกับพอร์ชอาร์มและทุกๆคู่ในวันนี้ที่สมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นจริงด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันในประวัติศาสตร์ไทยที่ใจฟูสุดๆ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset